หมายเลข2ด้วยนะคะพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาเมืองคนรุ่นใหม่ ใจ นะคะ วันนี้พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ค่ะพรรคเพื่อ ดรหญิงค่ะ บ้านเกิดจังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะพรรคเพื่อไทยค่ะ ส่ง เลือกตั้งซ่อม วันนี้เรามาส่งผู้สมัครตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยคือคุณจเด็จ จันทราค่ะ ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เรียนทำงานแล้วก็จบการศึกษาที่นี่ วันนี้ขอขันอาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องคนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จังหวัดพิษณุโลกมีศักยภาพหลายอย่างค่ะ เราเป็นเมืองแห่งการบริการ เราเป็น medical hub เรามีโรงพยาบาลหลายแห่ง เรามีโรงแรมที่รองรับนักท่องเที่ยว และเรามีการท่องเที่ยวที่สามารถกระจายตัวไปสู่เมืองรองได้ ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร หรือเพชรบูรณ์ เพียงแต่เราเค้นศักยภาพของจังหวัดออกมา จะทำให้พิษณุโลกเติบโตและแข็งแรงได้ แต่ต้องเลือกคนที่ใช่ค่ะ และต้องเลือกคนที่ทำงานเป็น วันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยคัดสรรนะคะ ว่าเราเลือกคุณจเด็จ จันทรามาเป็นผู้สมัครหมายเลข2ค่ะ วันที่ 15 กันยายนนะคะ เป็นวันเลือกตั้งซ่อมเข้าคูหากาเบอร์2เท่านั้นค่ะ ขอโอกาสสักครั้งค่ะ ให้พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสปักธงแห่งชัยชนะ ขอโอกาสให้น้องบู้ค่ะ จเด็จ จันทราหมายเลข2ค่ะ ฝากด้วยนะคะ หมายเลข2ค่ะ นะคะฝากคุณจเด็จผู้สมัครหมายเลข2หน่อยนะคะอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ในทุกที่จำหญิงได้ไหมหญิงฝากน้องบู้ด้วยจเด็จ
ครับเบอร์ 2นะพี่นะ
ลองดู เบอร์2ลองดูช่วยกันพัฒนาจังหวัดยังไงฝากด้วยนะจ๊ะจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ